สวัสดีครับนะครับผมวันนี้มาชม พระเครื่องหลวงปู่มหาศิลานะครับผมที่เข้ามานะครับวันนี้นะเรามาอัปเดตกันครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับผม นะครับมาเริ่มจากรุ่นแรกเลยนะครับผมที่เข้ามานะ ต้องบอกว่า ตอนนี้หลวงปู่มหาศิลาต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆนะครับผม นี่ครับต้องบอกว่ารุ่นแรกเริ่มจากรุ่นแรกไปเลยนะครับผม อันนี้เป็นสมเด็จพรหมบันดาลนะครับ ปลุกเสกวาระใหญ่นะครับผม มงคลจักรวาลนะครับเกจิร้อยแปดรูปร่วมปลุกเสกนะครับผมนี่ครับผมนะที่ผมออกมามีมีแต่รุ่นพิธีดีๆนะครับผม นะครับที่เอามาที่เอามาแบ่งปันนะครับผมให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนี่ นี่ครับตัวเหรียญ เออสมเด็จพรหมบันดาลนะครับผมเข้ามายังไม่ได้แกะซีนซีนเดิมนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับรุ่นนี้ครับ นะซีนเดิมนะครับผม แล้วก็จะมี อะไรล่ะ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมนี่ครับ เลื่อนสมณศักดิ์หกหกนะครับผมนี่ครับพิธีดีพิธีเดียวกันกับ สมเด็จพรหมบันดาลเลยนะครับผมมงคลจักรวาลนะครับผม อันนี้ปลุกเสกห้าวาระนะครับผมห้าวาระแล้วก็พิธีใหญ่พิธีมงคลจักรวาลนะครับผม นะครับเกจิร้อยแปดรูปร่วมปลุกเสกนะพิธีเดียวกันนะครับผมสองรุ่นนี้ครับผม นะ พิธีเดียวกันนะผมพิธีเดียวกันนะ นี่ครับผม อันนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะผม ตอนนี้กำลังแรงขึ้นมาเลยนะผม นะ ช่วงเมื่อกี้เงียบๆนะตอนนี้ต้องบอกว่า ตอนนี้ต้องบอกว่าแรงขึ้นมาเลยนะ นี่นะครับผมกล้องผมอยู่ไหนนะนี่ครับผม อันนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะผม ตอนนี้แรงขึ้นมาเรื่อยๆนะโอ้โหรุ่นนี้ต้องบอกว่า ออก เมื่อเมื่อสองสามวันที่แล้วนะอ่ะสัปดาห์ที่แล้วยังยังธรรมดาธรรมดานะมาสัปดาห์นี้โอ้โหพุ่งขึ้นมาแบบ สุดๆเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญรุ่นนี้ครับผม นะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมพิธีใหญ่มงคลจักรวาลนะครับผมปลุกเสกห้าวาระนะครับผมอันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่พิธีใหญ่นะครับผม นะครับ คนหาเยอะนะครับผมตอนนี้นะ ก็เอามาให้ดูนะเผื่อใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะเนื้อเหล็กน้ำพีนะผม เนื้อเหล็กน้ำพีจัดสร้างน้อยนะครับผมแล้วก็มาต่อที่ รุ่น อ๋ออันนี้อีกรุ่นหนึ่งกฐินหกหกนะครับผมกฐินหกหกนี้เป็นเนื้อ เบญจานะครับผมเนื้อเบญจานะครับผมตะกรุดทองคำนะครับผมเนื้อเบญจตะกรุดทองคำนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะให้ดูนะซีนเดิมนะ ซีนเดิมเนื้อเบญจตะกรุดทองคำอ่ะผมมีอยู่สามเหรียญนะครับผมเหลืออยู่สามเหรียญไม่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 ใช่มีอยู่สามเหรียญเหลือแค่สามเหรียญนะครับผมอันนี้ก็เหลือแค่ห้านะครับผม นะต้องบอกว่าคนติดต่อเข้ามาทุกวันนะผม นะจะจัดส่งวันนี้อีกโอ้ หกสิบเจ็ดเจ็ดสิบเหรียญนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดส่งนะครับผม อันนี้ผมให้ดูนะครับผม โอ้โหดูผิวนะครับผม ดูผิวนะ นี่ครับผม นี่ครับ อุ้ยแล้วได้เลขแปดร้อยอ่ะ เอาแล้วครับผมโอ้ดูผิว โอ้โหผิวอย่างสวยอ่ะ นี่ครับผม นี่นะครับผม นี่ครับผม นี่ตะกรุดทองคำนี่นะครับ โอ้โหผิว ผิวอย่างสวยครับผม นี่ครับ นี่ครับ ราคาจองก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ อันนี้นะครับผม เนื้อเบญจาตะกรุดทองคำนะ ผิวสวยมากครับ นี่ครับ นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เป็นรุ่นไหนนะ โอ้มาดูรุ่นนี้นะผม มาดูรุ่นนี้ดีกว่า นะครับผม เอา เอา เอาเนื้อ เอาเนื้อนี่ดีกว่า นะครับผม อันนี้จะเป็นพญายุงทองนะครับผม นะ เข้ามานะผม นี่ครับ พญายุงทองนะ ปลุกเสกสามสิบหกวาระนะครับผม นี่ครับ เหรียญพญายุงทองนะ นี่ครับ นี่ครับ เหรียญพญายุงทองนะ อันนี้จะเตรียม เตรียมจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับผม นะครับ เข้ามา เข้ามาน่าจะเท่าไหร่แล้วเนี่ย เข้ามาร้อย เออ เข้ามารวมๆกันนะ น่าจะประมาณร้อย ร้อยกว่าเหรียญแล้วนะครับผม นะครับ ตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับผม ตอนนี้หาไม่ได้นะ หาได้ก็จะมีได้ทีละเหรียญ สองเหรียญนะผม ผมก็ไม่ได้หาแล้วนะผม ตอนช่วงเยอะๆ พระยัง พระยัง พระยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ตอนนั้นผม น่าจะ ไปไล่กวาดมาเกือบหมดแล้วนะ ที่ ที่ ที่มือใหญ่ที่เขามีนะผม แต่ตอนนี้ก็เหลือทีละเหรียญสองเหรียญก็ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ปิดมาแล้วนะผม นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวนะ เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะผม เตรียมจัดส่งนะ ส่วนหนึ่งก็ยังเหลืออยู่ประมาณ ประมาณ เจ็ดแปดเหรียญนะ เหลือ เหลืออยู่ เจ็ดแปดเหรียญ นะครับ อ่ะ มาดูเนื้อที่สอง อันนี้เป็นเนื้อ นี่ครับ อันนี้สวยครับผม อันนี้เป็นเนื้อ ทองฟ้าบากกระไหลเงินนะผม นี่ครับ เอ้ยกระไหลทอง อันนี้สวยเลยครับผม พญายุงทองนะ ปลุกเสกสามสิบหกวาระนะผม ต้องบอกว่าผมเอามาแต่เหรียญพิธีดีๆนะ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้สวยมากนะ กระไหลทอง แล้วก็มาเนื้อเงินนะ เนื้อเงินพี่ๆที่ ที่ ที่ปิดซีนเดิมไว้นะผม ที่ปิดซีนเดิมไว้ พระน่าจะมาถึง พระน่าจะมาถึงไม่เกินวันที่สิบเจ็ดนะ โอ้โห ติดขนส่งนะ ไปรษณีย์เขาหยุดนะผม อันนี้เป็นเนื้อเงินนะ เนื้อเงินนะผม พญายุงทองนะผม นี่ครับผม สวยมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับงานปลุกเสกสามสิบหกวาระนะครับผม เลขโค้ดสามสี่เก้านะครับ นี่ครับสวยๆนะ เอามาให้ดูนะเผื่อพี่ๆท่านไหนอยากได้นะทักเข้ามาได้เลยนะครับผม และก็มาถึง ขอเก็บก่อนนะ แล้วก็มาถึงอาเหรียญ มน เหรียญพังพการนะเหรียญพังพการนะผม เหรียญพังพการปลุกเสกสามสิบหกวาระเหมือนกันปลุกเสกพร้อมกันนะผมออกพร้อมกันกับรุ่นพญายุงทองนะผม ออกพร้อมกันนะผมปลุกปลุกเสกสามสิบหกวาระเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นโค้ดงูนะ นี่ครับพังพการนะ นี่นะครับผม นี่เนื้อทองแดงนะผม อันนี้ก็แพงแล้วนะผมพันกว่าบาทแล้วนะตอนทุกวันนี้นะผม นะพันกว่าบาทแล้วนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะ อ่านี่ครับผม เอามาอัปเดตให้แล้วก็จะมีเหรียญที่ที่ยังที่ผมเก็บอยู่ นะผมเป็นเหรียญสิริจันโทนะครับผมเหรียญนี้ก็แพงแล้วนะผม สามสี่พันแล้วนะตอนนี้นะ สามสี่พันแล้วนะครับผม สิริจันโทนะครับสวยๆนะผม นี่ครับ เหรียญสิริจันโทนะครับ เอามาให้ดูแล้วก็ที่เหลือตัวนี้ก็นะผม บางบางบางรุ่นก็รอจัดส่งนะผมในในนี้ก็มีหลายเหรียญนะที่รอจะส่งแล้วก็เนี่ยครับผม วันนี้ต้องจัดส่งนะผมนะประมาณเจ็ด เจ็ดสิบเหรียญนะวันวันนี้นี่นี่นี่ก็รอจัดส่งให้กับลูกค้าพญายุงทองนะผมแล้วก็เลื่อนสมณศักดิ์นะผมอันนี้ปิดหมดแล้วนะผม นะพญายุงยุงทองนะ อันนี้ก็รอจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะผมพรุ่งนี้ไอ้วันวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการแพ็คของจัดส่งนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่ปิดมาเดี๋ยวผมจะทำการ แพ็คของจัดส่งให้นะครับผมนะอันนี้ก็บางส่วนนะผมบางส่วนเดี๋ยวจัดส่งให้กับลูกค้านะผมนี่ครับผม ผมบันดาลนะผมก็บางส่วนเดี๋ยวก็ก็จะเริ่มทยอยจัดส่งวันนี้นะ ผมบันดาลแต่ว่ารุ่นนี้ที่ซีนเดิมยังไม่เข้ามานะผมที่ใครปิดไว้ซีนเดิมนะผมสองเหรียญสามเหรียญนะผมที่ปิดไว้นะ นะผมยังไม่เข้ามานะ ยังมาไม่ถึงนะผม แล้วก็ อะไรล่ะรุ่นนี้นะผมนะรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ก็มีปิดไปส่งเมื่อวานนะผม ส่งเมื่อวานไปสามเหรียญนะเหลืออยู่ห้านะผมรุ่นนี้ก็ส่งไปสองเหรียญนะเหลืออยู่สามนะครับผมอันนี้แกะให้ดูนะ อันนี้เป็นกฐินนะกฐินหกหกอ่ะอันนี้เป็น เอ่อ วาระใหญ่นะปลุกเสกห้าวาระปลุกเสกว่าวาระเดียวกันกับรุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้นะผมนะมงคลจักรวาลนะนี่ครับผม นี่ครับมงคลจักรวาลนะผมเกจิร้อยแปดรูปนะร่วมปลุกเสกผมเอามาแต่พิธีดีๆนะเห็นไหมเนี่ย อันนี้ปลุกเสกห้าวาระนะนี่ครับผมนี่ครับพระปลุกเสกห้าวาระนะแต่สองรุ่นนี้จะออกก่อนแต่ว่ารุ่นนี้จะออกทีหลังเพราะว่ารุ่นนี้จะออก จะออกตอนน่าจะออกตอนกฐินนะผมไม่ใช่ดิจะออกเดือนตุลาเนี่ยอันนี้นะครับผมรุ่นนี้นะ นะจะปลุกเสกต่ออ๋อออกช่วง ช่วงออกพรรษานะช่วงออกพรรษาหลังจากออกพรรษาประมาณ นะผมช่วงออกพรรษานะท่านจะปลุกเสกต่อจนจนออกพรรษานะปลุกปลุกเสกสามเดือนนะรุ่นนี้นะผม ปลุกเสกวาระใหญ่ห้าวาระแล้วก็มามาปลุกเสกต่ออีกนะให้ให้ครบสามเดือนนะสำหรับสมเด็จพรหมบันดาลนะถึงถึงจะออกนะแต่ว่าสองรุ่นนี้ออกก่อนนะผมอันนี้เขาปลุกเสกห้าวาระนะผมนะแต่ว่าพิธีใหญ่ก็คือมงคลจักรวาลนะหนึ่งร้อยแปดรูปนะเกจินะที่ร่วมปลุกเสกนะสามรุ่นนี้นะผม นะพิธีดีๆนะผมที่ผมเอามาที่ผมเอามาแบ่งมีแต่เหรียญพิธีดีๆแล้วก็อันนี้นะผม อ่ะสองรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น ปลุกเสกสามสิบหกวาระนะผมนะวาระใหญ่นะผมปีหกห้านะผม นะต้นปีหกหกนะผมออกยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกแต่ว่าปีหกห้านี่ปลุกเสกทั้งปีนะครับผมปลุกเสกทั้งปีสามสิบหกวาระวาระใหญ่ๆนะผมวาระใหญ่วาระ นครศรีธรรมราชนะผมนะ เออปลุกเสกที่นครพนมวัดพระธาตุพนมนะปลุกเสกวัดพระธาตุเมืองหินในในโบสถ์วัดพระธาตุเมืองหินในโบสถ์วัดพระธาตุพนมนะแล้วก็ นครศรีธรรมราชนะผมที่เป็นศาลหลักเมืองหรือเปล่านะผมอ่ะนี่ที่ออกที่ออกพังพังพระการดังๆอ่ะที่ออกพังพระการดังๆอ่ะครับผม นะครับนี่ครับที่ออกพังพระการดังๆเขาก็เอาไปไปปลุกเสกนะผมที่นครศรีนะผม นะครับเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกว่าโอ้โหนะผมนะพิธีดีๆทั้งนั้นนะผมที่ผมเอามานะผม อ่าที่ผมจัดสรรมาให้แล้วก็เหรียญสิริจันโทตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่านะผมเป็นเป็นชื่อของหลวงปู่ท่านนะตอนนี้ แรงมากนะผมนะครับ แรงมากนะครับผมสิริจันโทอ่ะวันนี้ต้องจากกันไปแล้วนะผม นะครับก่อนจากก็พี่ๆท่านไหนนะผม อยากได้พระก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า สี่ ศูนย์นะผม นะครับมาสอบถามได้เลยนะครับผมว่ามีรุ่นไหนบ้างนะที่เหลือนะผม วันนี้ต้องจากกันไปแล้วก่อนจากก็อย่าลืมกดติดตามช่องตามใจฉันเต็มๆด้วยนะครับผมนะครับผมวันนี้จากกันไปแล้วสวัสดีครับ